สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย ทำไมมันใบของเขานี่มันเป็นความด่างสีน้ำตาลนะท่านผู้ชมเอ้ยนี่เห็นบอก สวยงาม ลงมาข้างล่างข้างล่างนี่ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์นะ นี่ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์เห็นไหมนี่ อันนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์ อันนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ อันนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์เห็นไหม อันนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์สายพันธุ์ใหญ่เนาะสายพันธุ์ใหญ่ สายพันธุ์ใหญ่ๆเนาะ อันนี้คือฤาษีผสม ที่คุณตาวิถีไทยเอามาให้ชมวันนี้ถึงเที่ยงนี้นะ คือฤาษีผสม ที่มีความสวยสดงดงามไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นๆนะฤาษีผสมนี่นะ เป็นหยังคุณตาวิถีไทยจึงเอาฤาษีผสมนี้มาโชว์มารีวิวเพราะว่าหนึ่ง ฤาษีผสม ถ้ามองเผินๆแล้วก็เป็นต้นไม้ทั่วไปนะเป็นไม้ประดับทั่วไปที่ไม่มีคุณค่ามีราคาอะไรนะ แต่ถ้ามองในแง่ของความสวยงาม ความเป็นมงคลแล้วนี่ ควรไปหามาปลูกได้ท่านผู้ชมเอ้ย เพราะต้นฤาษีผสมคำว่าฤาษีเห็นเหมาะ ในหนังเรื่องแก้วหน้าม้าที่มีพระเจ้าตานะ มี ฤาษีพระดาบส คำว่าฤาษีมีคำว่าฤาษี มาอยู่บ่อนใดนี่ก็แสดงว่าจะต้องมีผู้มี เขาเรียกเขาว่า ผู้ทรงศีล มาอยู่ในเฮือนในซาน ฤาษี เห็นบ่ ฤาษี แต่อันนี้เป็นชื่อของต้นไม้ฤาษีผสม ปาทิโททิโทคุณตาวิถีไทย ถ้าเราปลูกต้นฤาษีผสมอันนี้ไว้ที่ไหน ก็คล้าย ก็ ไกลๆว่ามีพระเจ้าตาหรือพระฤาษีนี่อยู่ปกป้องคุ้มครอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คุณตาวิถีไทย มาพูดถึงในแง่ของความสวยงามฤาษีผสมนี่ ปลูกไว้อยู่ที่ไหนก็จะสวยงามที่นั่นเนาะ หลายคนนักจัดสวน ถ้าหากว่าบ่มีฤาษีผสมอยู่ในหั่นพร้อม มันก็บ่สมบูรณ์เนาะ สวนนี่จะต้องมีฤาษีสายพันธุ์นั่นพันธุ์นี้พันธุ์นี้พันธุ์นั่นมาอยู่ แม้นเขาจะเป็นพืชล้มลุก คือพอได้ห้วงระยะหนึ่งเมื่อเขาออกดอก เขาก็จะล้มลงนะ แล้วก็ตายไป แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักวิธี ช่วงที่เขาออกดอกเขาก็เด็ดดอกออกนะ หรือเอาเด็ดนี่เอาไปปักชำเพื่อที่เขาจะได้ขึ้นต้นใหม่นะ อย่างนี้เป็นต้น นี่เห็นบอก คุณตาวิถีไทยเอาต้นฤาษีผสมมาโชว์งามวันนี้ ประการต่อมา นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามแล้ว ฤาษีผสมยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูบางท่านนะ เอาต้นฤาษีผสมนี้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็ให้นักเรียนได้ฝึก ได้วาดได้ระบายสี คุณครูครับ ต้นฤาษีผสมนี่มีกี่สายพันธุ์ครับ นี่แหละเราจะลงไปเรียนในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนเราว่าซั่นพานักเรียนลงไปในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ ไปจดวันนี้เนื้อหาของเราของสวนพฤกษศาสตร์ของเราก็คือต้นฤาษีผสม นี่เราจะมารู้ว่าในสวนของเรามีต้นฤาษีผสมกี่ชนิดนะ ชนิดนี้มีสีเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ชนิดนี้มีสีเป็นแบบนี้น้ำตาลคล้ำ สีนี้มีเป็นลายแทรกนะ แล้วก็สีนี้เป็นแบบนี้ สีนี้เป็นแบบนี้ นี่จดให้นักเรียนได้จด แล้วก็นับว่ามีกี่สีมีกี่สายพันธุ์ นักเรียนมักขนาด เพราะว่าชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนี่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ ทีนี้ก็ครูก็จะทำเป็นบทไว้ ชั่วโมงนี้เรียนกับต้นไม้ชนิดนี้ ชั่วโมงนี้เรียนกับต้นไม้ชนิดนี้ เอาจนครบเบิด คือหมายความว่าในเทอมนั้นน่ะเฮียนบ่จบ เพราะว่าต้นไม้มันมีมากมายมหาศาลหลายร้อยหมื่นพันชนิด แล้วเฉพาะครูที่จะมาสอนนี่ แค่ชนิดเดียวนี่ มันเกือบเป็น 10-20 สายพันธุ์นะ คือฤาษีผสมนี่คำว่าฤาษีผสมนี่มีกี่สายพันธุ์เห็นบ่พันนี้กับพันหนึ่งพันนี้กับพันหนึ่งพันนี้กับพันหนึ่งนี่พันนี้กับพันหนึ่งเห็นบ่แบบนี้เป็นต้นนะเฮียนชั่วโมงนึงนี่บ่ครบดอก เฉพาะฤาษีผสม ให้นักเรียนจดชื่อต้นฤาษีผสมแต่ละชื่อแต่ละชื่อนี่นะแต่ก็เป็นความสุขของนักเรียนแม้ว่าจะเรียนไม่ครบ ในต้นไม้พฤกษศาสตร์ พอมาในระดับมหาลัยก็จะมาสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับต้นฤาษีผสม อ้าววันนี้เคสของเรา case study นะ ก็คือต้นฤาษีผสมพวกเธอไปหามาสิ เฮ็ดเป็นวิทยานิพนธ์ทำเป็นปริญญานิพนธ์ ต้นฤาษีผสมมีกี่ชนิดมีกี่สายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์นี่เป็นมาจากไหนนะเพราะว่าฤาษีผสมนี่บางทีก็มาจากต่างประเทศนะมาจากต่างประเทศ ประเทศนั่นประเทศนี่ประเทศนี่ประเทศนั่นแล้วในแต่ละประเทศนี่มีกี่ชนิด ที่โทแยกย่อยออกไปอีกนะเพ่ละเล่มนะเล่มวิทยานิพนธ์เล่มนั้นนะเอาไว้ด้วยเรื่องฤาษีผสมอย่างเดียว <laughs> ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดที่สุด ใครได้ข้อมูลครบถ้วนบริบูรณ์ก็จะได้คะแนนเยอะอาจารย์ก็จะให้คะแนนมาก อ้างอิงด้วยนะ ได้ฤาษีผสมต้นนี้พันธุ์นี้มาจากประเทศนี้อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเธอได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นฤาษีผสมเสร็จแล้วพวกเธอก็โพสต์ลงนะใน YouTube ใน Instagram ในเพจในเว็บไซต์ใน ไลน์ใน TikTok ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นฤาษีผสมก็ไม่ต้องไปหาในห้องสมุดอีกแล้วนะโหลดเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าฤาษีผสมเข้าไปที่เว็บไซต์ของพวกเธอ ก็สามารถเห็นข้อมูลเกี่ยวกับต้นฤาษีผสมนี้ครบถ้วนนะทุกสายพันธุ์ ทีนี้ถ้าหากว่าตัวไหนที่ยังไม่มีใครที่เรียนจบเอกพฤกษศาสตร์ของเราแล้วนี่นะก็มารวบรวมต้นฤาษีผสมบ่มีก็ไปสั่งซื้อมาแล้วก็มาเพาะพันธุ์มาขยายพันธุ์มาเลี้ยงมาขยายพันธุ์ขายจำหน่ายเป็นอาชีพได้นะบางคนทำเป็นอาชีพหลัก บางคนทำเป็นอาชีพเสริมก็มีนะเรียนจบไปแล้ว อาจารย์ว่าปาทิทุกคักคักคักเฉพาะฤาษีผสมจับฤาษีผสมอย่างเดียวนะใครอยากได้ส่งขายทางเคอรี่ขายทางอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์อย่างนี้เป็นต้นแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะเอาไปเป็นของที่ระลึกได้ไหมต้นฤาษีผสมนี้ได้นะเป็นของฝากของที่ระลึก มอบให้เนื่องในโอกาสวันเกิด เนื่องในโอกาสวันแต่งงานเนื่องในโอกาสวันขึ้นบ้านใหม่ เอาฤาษีผสมนี้ไปมอบให้นะวันนี้นอกจากจะผูกแขนท่าน 1,000 บาทแล้ว เรายังมีต้นฤาษีผสมสวยๆนะมากด้วยคุณค่าคุณค่าทางด้านจิตใจ เนื่องจากเป็นต้นไม้มงคลนะ ฤาษีผสม ต้นฤาษีก็คล้ายๆกับว่าจะมีพระเจ้าตา มีพระฤาษีนะ พระดาบสอยู่ปกป้องคุ้มครองท่านและก็สมาชิกของท่านในครอบครัว และก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม ปะทิโททิโท คัก เอาไปมอบให้คุณยายก็ได้ ที่แกทำ YouTube นะ เป็นยูทูบเบอร์อยู่คุณตานะ ลงไปในอินสตาแกรมเพื่อจะได้ไปอวดเพื่อนๆ นี่ อย่างนี้เป็นต้นมากมายนะ เป็นความสุขของคุณยายที่แกเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็รีวิวต้นไม้ โดยเฉพาะวันนี้หลานเอาต้นฤาษีผสมมาฝากเด้อยายเด้อ
ขอบน้ำใจมากๆ ต้นฤาษีผสม ยายก็เคยได้รู้จักกิตติศัพท์ มีหลายสายพันธุ์นักแล ที่หลังสวนของยายก็มีอยู่สองสามสายพันธุ์ นี่เธอเอาสายพันธุ์นี้มามันแปลกๆ ยายไม่เคยมี ยังไม่เคยเห็นด้วย ขอบน้ำใจมากๆ ยายกำลังทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีเลย ขอให้จำเริญจำเริญนะจ๊ะ หลานเอ้ย
ว่าซั่น ปะทิโททิโท ยายยูทูบเบอร์ <laughs> เอาละ สำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสี ผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ ฤาษีผสม หลากหลายสายพันธุ์ ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณสมนาคุณ ครับ ท่านผู้ชม